สวัสดีครับนี้อยู่ผมแอดมินบิวอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการ SoccerGate Review นั่นเองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมเอารองเท้าอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับผมมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับแต่ต้องบอกว่ารองเท้าที่เราจะมารีวิวในวันนี้พิเศษมากๆนะนั่นก็คือ Breaker X SCUF นั่นเองก่อนจะไปดูนะตัวสินค้าผมขออนุญาตเล่าถึง 2 แบรนด์นี้กันก่อนแล้วกันต้องบอกว่า 2 แบรนด์นี้นะครับ Breaker และ SCUF เนี่ยจริงๆเคยร่วมคอลเลคชันกันมาแล้วนะในก่อนหน้านี้นะครับถ้าใครเคยจำกันได้นะครับผมก็ก่อนหน้านี้จะมีคอลเลคชันสุดพิเศษนะครับผมนั่นก็คือตัว p e r o t u s Collection นั่นเองนะครับผมก็บอกว่าฮือฮามากนะรองเท้าผลิตมา 3 รุ่นนะตอนนั้น 3 รุ่นเนี่ยหมดภายใน 1 เดือนนะครับผมแล้วก็ยังตามหากันถึงทุกวันนี้สำหรับคอลเลคชัน p e r o t u s นะแต่คราวนี้นะครับ Breaker เนี่ยกับ SCUF ก็คือออกคอลเลคชันพิเศษตัวใหม่นะครับผมใช้ชื่อว่า Cola Red Collection นั่นเองนะครับ SCUF เนี่ยก็คือแบรนด์แฟชั่นนะครับผมเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ออกแบบดีไซน์นะครับผมคอนเซปต์ต่างๆของสีและธีมคอลเลคชันของเท้ารุ่นนี้นะครับผมแล้วก็พูดถึงของ Breaker นะเป็นแบรนด์รองเท้าชั้นนำนะครับผมเป็นรองเท้าฟุตซอลชั้นนำในประเทศเลยสุดพิเศษได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก่อนเริ่มเปิดกล่องนะครับผมให้ดูตัวกล่องก่อนแล้วกันก็บอกว่ากล่องก็แค่วางโชว์ตรงนี้นะก็จะเห็นแล้วว่ามันพิเศษจริงๆนะครับด้านหน้านะตรงด้านฝากล่องด้านบนนะครับผมก็จะเขียนว่า Breaker X SCUF นะครับผมแล้วก็มีโลโก้ SCUF อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมส่วนตรงด้านหน้าก็จะเขียนว่า Breaker X SCUF เหมือนกันแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะครับผม Facebook ของ SCUF Official นะครับด้านหลังก็จะเขียนว่าเป็น Limited Edition เป็นกล่องพิเศษแล้วกันนะครับผมที่ร่วมงานกันระหว่าง SCUF และ Breaker ด้านข้างนะมีโลโก้ SCUF แล้วก็ Breaker แล้วก็ SCUF เหมือนกันนะครับส่วนอีกด้านหนึงนะครับผมก็จะเป็น Breaker Futsal นะครับผมส่วนด้านล่างกล่องก็จะเป็น size chart นะครับผมก็จะมีไซส์บอกด้านล่างนะเรามาเริ่มเปิดกล่องพร้อมกันนะครับเปิดกล่องมานะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะคือถ้าเพื่อนๆที่แบบเป็นสาวก Breaker อยู่แล้วนะครับที่เคยใช้ Breaker ต้องบอกว่าคอลเลคชันปกตินะจะไม่มีแถมนี่นะครับผมนั่นก็คือตัวถุงผ้านั่นเองนะครับเป็นถุงผ้ากระเป๋าใส่รองเท้านะครับผมสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะจะแถมมาในคอลเลคชันพิเศษตัวนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเขียนสกรีนนะครับผมเป็น Breaker X SCUF นี่นะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับผมแบบถือนะแบบถือนะไม่ได้เป็นกระเป๋าสะพายนะครับผมเป็นกระเป๋าแบบใส่รองเท้าแล้วก็ถือแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีผ้าตะข่ายด้านข้างเนาะเพื่อการระบายอากาศนั่นเองเรามาฟังเรื่องของแรงบันดาลใจของสีรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับผมโดย inspiration ของรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจนะครับผมจากเครื่องดื่มน้ำดำยุคแรกเริ่มที่จะมีความซ่านะครับความหวานของน้ำตาลให้เวลาเราดื่มไปนะครับผมก็จะมีความร่าเริงสดชื่นมาไว้ในรองเท้าตัวท็อปอย่าง Breaker Drive 11 รุ่นนี้นะครับผมหลักๆของสีรองเท้านะครับผมก็จะมีอยู่ 3 สีด้วยกันอย่างเช่นสีแดงนะครับผมสีแดงเขาบอกว่าจะสื่อถึงความร่าเริงนะครับความสดใสเนาะความ alert นั่นเองนะครับผมส่วนสีทองตรงด้านหลังนะจะสื่อถึงความวินเทจกลิ่นอายของความย้อนยุคนะครับส่วนสีขาวนะครับผมจะสื่อถึงการเชื่อมกันระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความสมบูรณ์และลงตัวมากที่สุดเลยนะครับผมเรามาดู detail รายละเอียดของรองเท้ารุ่นนี้กันบ้างเริ่มจากตัว upper นะครับผม upper นะเป็น Synthetic Leather Microfiber นะครับผมก็จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะ ก็จะให้ความน้ำหนักที่เบา มีความยืดหยุ่นความทนทานสูงนะ แล้วก็ป้องกันน้ำได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงหน้าเท้าส่วนนี้นะ ก็จะมี Control Skin ที่ช่วยในการสัมผัสบอลได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วยในการยิงประตูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นเขียนว่าตัว B เนาะตรงข้างๆนี้นะจะเป็นสัญลักษณ์เบเกอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้นะจะเขียนว่า Drive นั่นเองก็คือรุ่นรองเท้าของรุ่นนี้นะครับผมค่อนข้างคลาสสิกเลย แล้วก็ข้างเท้าด้านในก็จะมี Cross Air Frame นะครับผมเป็นเทคโนโลยีระบายอากาศนั่นเองนะครับให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนั่นเอง เวลาเราเล่นไปนานๆเท้าของเราจะไม่ร้อนนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ SCUB แบบนี้เลย เป็นการย้ำถึงความร่วมมือกันระหว่างเบเกอร์และ SCUB นะครับผมส่วนลิ้นรองเท้าด้านบนจะเขียนว่า Breaker Futsal ตรงนี้นะแล้วก็เชือกนะเชือกนี้จริงๆจะแถมมาทั้งหมด 2 สีนะครับแต่สีที่ผมร้อยอยู่นะจะเป็นสีแดงนะครับผมสีแดงตัดสีทองทองนะที่ร้อยดูก็จะแบบนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งเชือกเขาก็จะแถมมาเป็นสีสลับกันนะก็จะเป็นสีทองนะครับผมตัดด้วยสีแดงแบบนี้นะครับส่วนพื้นรองเท้าก็จะเป็น 3 สีเหมือนด้านบนรองเท้าเลยนะครับผมก็จะมีสีแดงทองแล้วก็ตัดด้วยสีเหมือนเลือดหมูนิดนึงแล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับผม Torsion Space เป็นชุดพื้นแบบ 2 ชิ้นนะครับผมก็คือช่วยสร้างแรงบิดในการเคลื่อนที่อย่างอิสระนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นวัสดุที่แบบว่ามีความเหนียวยึดเกาะสนามได้ค่อนข้างดีนะครับผมเราพูดถึงตัว Inspire แล้วก็ detail ของรองเท้ารุ่นนี้กันไปแล้ว เรามาพูดถึงราคาเจ้า SCUB X Breaker Cola Red Collection สีนี้กันบ้างนะครับผมก็ราคานะครับเปิดตัวอยู่ที่ 2,950 บาทเท่านั้นนะครับผมใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของและจับจองกัน สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมที่ร้าน Soccergate ประตูสู่โลกฟุตบอลทุกสาขาและออนไลน์นะครับผมต้องบอกว่ารองเท้านะผลิตมาไซส์เนี่ย38ถึง44นะครับผมความพิเศษของเท้ารุ่นนี้เนี่ยคือเรื่องของจำนวนด้วยผลิตมาเพียง 400 คู่เท่านั้นนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับเบเกอร์แฟนคลับ SCUB นะครับผมหรือชื่นชอบรองเท้ารุ่นนี้นะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเจ้า Cola Red Collection ตัวกล่องนะครับผมจะเป็นกล่อง limited แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีกระเป๋าแถมให้มีชุดเชือกให้ 2 เส้นแบบนี้นะครับผมใครสนใจก็มาจัดกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปเพื่อนๆที่สนใจอยากให้เรารีวิวรองเท้ารุ่นไหนนะสามารถคอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้นะครับผมหรือสามารถ inbox เข้าไปแจ้งแอดมินได้ที่เพจ Soccergate ฟุตบอลฟุตซอลนั่นเองนะครับคลิปหน้านะครับผมเราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนอีกนะครับผมฝากติดตามไว้ที่ Soccergate ประตูสู่โลกฟุตบอลด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ผมแอดมินบิวนะครับผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ